สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถคัดงานนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มาอัปเดตงานกันที่มีความน่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับ บางงานผมก็ได้แชร์ลงไปในกลุ่มของ Facebook บ้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะพูดคุยกับผมใน Facebook นะครับ ก่อนที่จะมาพบเจอกันประจำสัปดาห์ในวันอาทิตย์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มได้ตาม คิว อาร์ Code ด้านนี้เลยนะครับ หรือว่าจะกดที่ description ด้านล่างก็ได้ วันนี้นะครับมีหลายงานที่น่าสนใจเลยครับ ก็จะมีทั้งงานรถโชว์นะครับที่เป็นงานอีเวนต์นะครับ แล้วก็มีงาน ninjavan นะครับ มีงานคลังชนคลัง แล้วก็มีงานขับรถส่วนกลางรถผู้บริหารนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานแรกเลยนะครับ งานแรกนะครับ รับเฉพาะรถกระบะตู้ทึบตอนเดียวเท่านั้นนะครับ หน้างานอยู่ที่บางปะอินปทุมธานีนะครับ เป็นงานวิ่งส่งสินค้าออนไลน์ ส่งตามบ้านลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑลนะครับ งานนี้มีเครดิต สิบห้า วันนะครับ ช่วงอาทิตย์ที่สองครับ ก็จะมีสำรองน้ำมันให้ ค่าเที่ยว หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อวันนะครับ สนใจส่งรูปรถและทัก inbox ไปเลยนะครับผม หรือจะเป็นรถกระบะคอกเตี้ย หรือว่าคอกสูงตอนเดียวที่จะสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ สามจุดห้า ตัน มีงานประจำนะครับ ส่งสินค้าตามบ้านลูกค้านะครับ กรุงเทพปริมณฑล ขอคนที่ทำงานหนักได้หนักเอาเบาสู้ สนใจทำงานจริงๆนะครับ ขอรถที่ว่างงานนะครับ อันนี้ก็ลองทักไปดูแล้วกันแต่น้ำหนักบรรทุกก็อยู่จะเยอะเหมือนกันนะ สามตันห้านะครับ เอ่อ ค่าเที่ยววันละ หนึ่งพันแปดร้อย ต้องดูว่าเราวิ่งกี่กิโลนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งไม่ไกลมากก็อาจจะคุ้มนะครับผม งานที่สองนะครับ เป็นคลังชนคลังนะครับ ไลน์ฮอนะครับ ก็รับสมัครรถร่วมวิ่งไลน์ฮอนะครับ Flash ที่พานทองบ่อวินบางพีนะครับ เป็นรถเสริมนะครับ ก็มาสั้นๆนะ โทรไปคุยดูแล้วกันนะครับ งานที่สามนะครับ อันนี้เป็นงานเครื่องเขียนนะครับ ก็รับสมัครรถร่วมตู้ทึบตอนเดียวนะครับ ความสูงตู้ สองเมตรสิบนะครับ ขึ้นงานที่คลังวังน้อยนะครับ หนึ่งเดือนวางบินสองครั้งก็คือวางบินวันที่ สิบห้า และ สามสิบ สินค้าเป็นเครื่องเขียนนะครับ มีงานทุกวันหยุดวันอาทิตย์ ไม่ต้องมีเด็กรถสามารถวิ่งได้ ไม่ต้องเสริมแหนบก็วิ่งได้นะครับ อ่า ลองทักไลน์ไปหรือโทรไปก็ได้นะครับ งานที่สี่นะครับ อันนี้เป็นงานส่งสินค้าชิ้นใหญ่นะครับ รับงานที่คลัง Shopee ซอยวัดบัวโรยนะครับ หรือว่าคลังสินค้าลาดกระบังถนนพัฒนาชนบทสาม สินค้าส่งไม่เกิน สิบห้า จุดนะครับ รายได้ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวัน แล้วก็อ่าอันนี้มาสองงานนะโพสต์เดียวนะครับแล้วก็รับรถนะครับวิ่งงาน Kerry นะครับ รับงานที่คลัง Kerry กมยี่สิบเอ็ดนะครับส่งไม่เกินแปดจุด อันนี้จะได้เป็นรายเดือนนะครับ เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับน้ำมันบริษัท รับจำนวนจำกัดด้วยยังไงก็ลองโทรไปดูแล้วกันนะครับ สองหมื่นห้าพัน น้ำมันบริษัทถ้าวิ่งไม่ไกลมากผมมองว่าก็ พอเป็นไปได้พอน่าสนใจอยู่นะครับ ต่อไปงานที่ห้านะครับงานที่ห้าเนี่ยเป็นงานรถโชว์นะครับรถโชว์ก็อารมณ์เหมือนงานอีเวนต์นะครับ ตลาดเช้าเย็นที่จังหวัดโคราช เป็นงานเครื่องดื่มนะครับเขาหารถบวกกับ staff นะครับ rate หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวันนะครับเดินทางวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม ยี่สิบเก้า เดือนนี้ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายนนี้นะครับ เริ่มทำงานสามสิบ มิถุนายน ลากยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเลยนะครับเกือบเกือบสองเดือนนะงานยาวสองเดือนนะครับเงินออกทุกวันที่เจ็ดตัดรอบสิ้นเดือนนะครับอันนี้อาจจะต้องลองโทรไปถามนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ยไม่แน่ใจว่าต้องหาคนติดรถด้วยอีกคนหรือเปล่าเพราะว่าเขาเขียนมาว่าหารถบวก staff นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปทำคนเดียวได้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะครับผม งานที่ห้านะครับอันนี้เป็น ninjavan นะครับก็ มีพื้นที่คลองสามวาดอนเมืองสายไหมนนทบุรีนะครับ อ่าจะมีให้เลือกสองแบบนะครับจะเป็นแบบชั่วคราวนะครับหรือว่าพวกอ่างานเสริมนะครับก็ จ่ายทุกสัปดาห์นะครับ จักรยานยนต์นะครับเริ่มต้นชิ้นละ สิบถึงสิบห้า บาทนะครับรถยนต์นะครับรับทั้งตู้ทึบและไม่มีตู้นะครับรถเก๋งรถตู้รถกระบะรถยนต์ทุกประเภทเลยนะครับ อ่าสินค้าชิ้นละสิบแปดบาทถึงสามสิบบาทน่าสนใจมากนะครับไม่แน่ใจว่าคลังที่นนท์เนี่ยจะเป็นคลังที่ผมเคยวิ่งหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวผมว่าผมจะจะลองกลับไปวิ่งดูเหมือนกันนะ ninjavan นะครับดูน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพนักงานประจำนะครับก็รถจักรยานยนต์นะครับรายเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กระบะตู้ทึบ สองหมื่นสามพัน บาทบวกๆนะครับอาจจะมีค่ากล่องเพิ่มให้หรือเปล่าลองสอบถามดูนะครับ งานที่เจ็ดนะครับก็ยังคงเป็น ninjavan อยู่นะครับอันนี้สาขาประเวศนะครับ รับสมัครพนักงานส่งพัสดุนะครับรถกระบะไม่มีตู้ก็รับนะครับรถเก๋งรถสามล้อรถซาเล้ง <laughs> รถซาเล้งก็รับนะรับหมดทุกอย่างเลยนะครับกล่องละสามสิบบาทตั้งแต่กล่องแรกเลยนะครับโหนี่ราคาดีมากนะครับ มอเตอร์ไซค์กล่องละสิบสามบาทตั้งแต่กล่องแรก รับผิดชอบที่ถนนศรีนครินทร์อ่อนนุชสวนหลวงรเก้าประมาณนี้นะครับสนใจทักแชทไปนะครับหรือว่าโทรไปเลยนะครับ ต่อไปงานที่แปดนะครับผมอันนี้ รถแคปได้นะกระบะแคปได้นะครับ วิ่งงานประจำสายบางนาตราดกมยี่สิบสามนะครับส่งห้างไม่เกินสามจุดมีงานทุกวันนะครับ วันละเที่ยวถึงสองเที่ยวนะครับ หรือบางวันมีสามเที่ยวด้วยนะ ส่งที่กรุงเทพปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกนะครับเครดิตสิบห้าวันหลังวางบิลเงินเดือนออกเดือนละสองครั้งไม่เกินวันที่ห้าและวันที่สิบแปดสนใจโทรไปเลยนะครับเอ่อไม่แน่ใจน้ำหนักเท่าไหร่นะของคืออะไรด้วยลองโทรไปถามดู งานที่เก้านะครับอันนี้เป็นพนักงานขับรถผู้บริหารรายได้ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับบริษัท King Power นะครับ เอ่อนายพักอยู่สุขุมวิทยี่สิบหก ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยแหละครับที่ผมเน้นย้ำนะครับถ้าเป็นงานขับรถนายผมขอเป็นจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับ เพศชายอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี <laughs> ต้องอายุพอสมควรเลยนะครับผมก็ยังไม่ถึงนะอันนี้ผมไม่ผ่านแล้ว มีประสบการณ์ขับรถผู้บริหารชาวไทยนะครับไม่มีประวัติอาชญากรรมรักในงานบริการขอคนที่พร้อมเริ่มงานจริงๆนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าเขากำหนดอายุ สี่สิบ ขึ้นไปนะนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใครคุณสมบัติผ่านลองดูแล้วกัน งานสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นงานขับรถกระบะตู้ทึบนะครับ เป็นพนักงานขับรถนะครับไม่ใช่รถร่วม ก็พิกัดอมตะนครชลบุรีบ้านสวนนะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นอยู่กับความสามารถและความขยันนะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่เกิน สี่สิบห้า ปีทำงานที่ได้รับมอบหมาย มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาซื่อสัตย์สุจริตนะครับใช้ จี พี เอส ได้นะครับ วุฒิม สาม ขึ้นไปมีใบขับขี่ส่วนบุคคลนะครับทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับผมอ่าโอเค ลองดูนะครับนี่คือสิบงานที่ผมนำมาฝากกันนะครับ เอ่อช่วงนี้งานรถร่วมก็ ดูจะลำบากนิดหน่อยนะครับ หลายๆที่ค่าเที่ยวยังไม่ปรับน้ำมันแพงขึ้นทุกวันเลยนะครับเห็นใจทุกคนเลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเราจะต้องผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับ เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีมาบ่อยๆ แต่ถามว่ามันมีมาเนี่ย มันดีไหมผมมองในข้อดีมันได้นะนะครับเพราะว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อุปสรรคที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะรับมือมันยังไงนะครับในช่วงเวลาที่น้ำมันแพงขนาดนี้นะครับ แล้วก็เราจะผ่านไปได้ยังไงนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมมองว่าวิกฤตแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดไปครับมันมามาไปไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของน้ำมันแพงน้ำมันถูกหรือวิกฤตต่างๆนะครับ มันไม่ไม่มีอะไรมั่นคงถาวรหรอก นะครับช่วงไหนที่มันย่ำแย่เดี๋ยวมันก็กลับมาดีขึ้นช่วงไหนที่มันดีมากๆเดี๋ยวมันก็จะแย่ลงนะครับ เอ่อ ผมว่าเรียนรู้มันดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะ ผ่านมันหรือเราจะรับมือมันยังไงนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆที่กำลัง ทำงานในสายนี้อยู่นะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับที่ได้รับผลกระทบกันทุกคนเลยนะครับ เราจะผ่านไปด้วยกันครับเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรนะครับมาพูดคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าผมมีงานที่น่าสนใจนะครับก่อนถึงวันอาทิตย์เนี่ยผมจะโพสต์ลงไปในกลุ่มให้นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้น ก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ